ขอบคุณ fan art จากคุณเอมินและคุณบานาน่าด้วยนะครับผมไม่รู้จะเรียกชื่อไง เดี๋ยวผมโรบอยตอนนี้อยู่ในเกม Roblox กับแบบที่มีชื่อว่า Midnight House นะครับผมเป็นเกมหนึ่งที่เพิ่งสร้างมาได้ไม่นานนะผมก็มาดูว่าเกมอะมันจะดีแค่ไหนกันเชียว ซึ่งเกมนี้แน่นอนว่าค่อนข้างโสกังหน่อยเพราะว่ามันเพิ่งสร้างอะนะค่อนข้างที่จะไม่ดีนะครับผมแล้วเราไปดูเลยดีกว่าเฮ้ยเฮียตัวเฮียอะไรเนี่ยสัตว์
Midnight House นั่นแหละชื่อ
อ๋ออีกเรื่องหนึ่งคือในคลิปนี้เสียงไมค์ผมอาจจะเบาหน่อยผมก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่าผมใช้โน้ตบุ๊กครับผมมันก็เลยแบบไมค์กากๆอะนะ
รู้อะไรเฮีย รู้แล้วว่าทำไมตาเมื่อกี้พี่อุ่นแตกแกรู้ไหมทำไม ตาเมื่อกี้ฮะกูเป็น monster
ไอ้เหี้ย อ๋อรหัสอะไรอ่ะ
กูก็ว่าอยู่กูก็ว่าอยู่ว่าทำไม
แต่ว่าไม่เจอรหัส
ผมพิมพ์ไปแล้วผมพิมพ์ไปแล้วในช่องแชทผมพิมพ์ไปแล้ว แล้วแบบนี้เล่นไงแล้วเอารูปเหี้ยอะไรมาแปะ ห้องน้ำ
โอเคผมจะอธิบายเกมนี้อย่างหนึ่งเลยนะ ก็คือเกมเนี้ยถ้าคุณเล่นแล้วเนี่ย คุณต้องเอาไม้โง่ๆเนี่ยไปปิดหน้าต่างปิดตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้นะผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะปิดไปทำไม ซึ่งเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนวหลายฉากจบนะผม ก็คือไล่เก็บฉากจบไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนั่นแหละแต่ละฉากจบแน่นอนว่าไม่เหมือนกันอย่างแน่นอน ซึ่งเราจะเก็บครบได้ไหมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ละฉากจบก็มีแบบน้ำท่วมบ้างไฟไหม้บ้างอะไรเงี้ยแล้วผีอ่ะมันก็เข้าทางประตูได้เว้ยแล้วมึงจะเอากันไม้มาแปะหน้าต่างทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันเกมดีเนาะ
นี้เก็บ ซ่อนได้ด้วยเหรอซ่อน
ใครก็ได้มาอันนี้พี่หน่อย
ไม้เอาไปทำอะไรอ่ะ
ต้องไปปิดหน้าต่างบ้าน ซ่อนไหนซ่อนซ่อนซ่อนไหนดิซ่อน
มา
ปิดแม่งเลย ปิดไฟเลยเฮ้ย
ซ่อนแล้วกูซ่อนแล้วซ่อนเนียนเลย ไม่รู้เนียนไหม แต่ซ่อน
อ้าวกูแตกกูแตก
ไอ้จังเต้เอ้ย เฮีย เฮียจังตาย
แต่กูยังรอด
ไม่มึงกากเดี๋ยวมึงก็ตายฮ่าฮ่า
ตีไว้ตีสองครึ่งเลยกูกลับมาแล้ว
เอ้ยจังกลับมาแล้วไม่จริงมันมีกี่ชีวิตวะ
อะ
มันมีกี่ชีวิต
อะไรนะ
มันมีกี่ชีวิต
เออไม่มีชีวิตเดียวแหละแต่เมื่อกี้โรบลัก
เสียงตัวเฮีย
ไม่พี่คุยโทรศัพท์
เอาเสียงคุยโทรศัพท์
ลองคุยดิ
ถ้าเราเปิดน้ำทิ้งไว้อะ หัวใจเต้นรัวๆเลย
จะพังประตูนี่ไหมเนี่ยไม่รู้อะ
คือเกมนี้เวลาเราซ่อนเนี่ย ผีจะหาเราเจอไหมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมนี้มันตั้งระบบยังไง
พี่ อยู่มึงนะพี่กูเห็นอยู่
ผมเองก็ไม่รู้ว่าผีมันจะหาเจอไหมซ่อนตรงไหนก็ซ่อนไปซ่อนในห้องอะไรก็ได้
พี่กูซ่อนใต้เตียงอยู่
ซึ่งเกมนี้จะรอดได้ก็ต่อเมื่อถึงเวลาตอนตีห้านี่ไง
ตีห้าแล้ว
ในคลิปคือตีห้าก็คือ
เรียบร้อยแล้วเฮีย
ผ่านแบบโง่ๆเลยเนี่ย
ก็รอดแล้ว
กลายเป็น morning ending ก็คือผ่านแบบเฉยๆครับผมเป็น ending แรกครับผมที่ ใครๆก็ต้องได้มา
Morning ending
แล้วมีหลาย ending เลย
พ่อมึงจะเปิดน้ำมันไหลยังไม่ท่วมบ้านนี้แฮมเล่น
ดู เต็มไปหมด
เหี้ย
โอเค ตอนนี้เรากลับมาเล่นอีกรอบนึงนะผม เพราะว่าเราจะมาหา ending ใหม่แล้วนะ แล้วนี่มันเกิดที่อะไรกันใกล้กันอะไรมันเกิดบนหลังคาบ้านนี้เมื่อกี้เนี่ย <laughs> อย่างเฮียเลย อะไรคือผมจะบอกว่าไอฉากจบเนี่ยที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยคือฉากจบยาพิษนะผมหรือถ้าทำฉากจบยาพิษไม่รู้ร่วงผมจะทำฉากจบน้ำท่วมบ้านนะอย่างที่เห็นนะผมว่าผมเปิดน้ำและผมไปเจอยาพิษ ผมก็คิดว่าเอ้ยมันทำไมมันมีของอะไรเยอะยุ่งเยอะแสดงว่ามันมีหลายฉากจบที่แบบ เราอาจจะทำได้ในเกมเนี่ยยาพิษก็คือการเอายาพิษไปวางใส่เนื้อ แล้วให้ผีตัวนั้นนะมาแดกเนื้อตัวนี้ หลังจากนั้นมันจะได้ฉากจบยาพิษ ส่วนน้ำเนี่ยก็แค่เปิดน้ำแม่งหมดทั้งบ้านน้ำก็จะท่วมบ้านได้ ส่วนไฟเนี่ยเราต้องหาถังน้ำมันและหาไฟแช็กมาจุด ไฟก็จะไหม้บ้านแค่นั้นแหละ อ๋อเวลาจุดมันจะระเบิดด้วยระวังด้วย
เปิดเลย
มีน้ำมัน
นี่เรียบร้อยปัดไอ้เหี้ยเรียบร้อยไอ้สัตว์ครบแล้วไอ้เหี้ย
น้ำมันใช้ไงวะ
เรียบร้อยน้ำท่วมบ้านอะไรไอ้เหี้ย
เฮ้ยน้ำท่วมบ้าน เอาแล้ว เฮ้ยใครมีไฟอะลองจุดไฟดูดิ จุดใส่
นะเออ
พี่มี
จุดใส่น้ำมัน
ทำถังน้ำมัน
เออจุดใส่ถังน้ำมันเลย
แต่แม่งจุดไม่ได้อะ
โอ้
อ้าวมันจุดไม่ได้ก็เหี้ยแล้วไม่แล้วไม่แล้วไอ้เหี้ยตูม
โอ้ยกูตาย ปลดล็อก achievement เลย
เอ้ยเฮาไฟ กูรอดอยู่ดีอะกูยังไม่ตาย
บ้านไฟไหม้
บ้านไฟไหม้แล้วบ้านน้ำท่วมเลยไอ้เหี้ยโอ้
ไฟไหม้ด้วยน้ำท่วมด้วยปลดล็อก achievement เลย
เหี้ยกูยังรอดกูยังไม่ตาย
ไอ้เหี้ยเกมนี้โคตรดีเลยสามารถทำให้บ้านไฟไหม้และน้ำท่วมได้พร้อมกันไอ้เหี้ยโคตรเจ๋งอะโอเค วันนี้จะเอา ending ไฟไหม้บ้านแล้วซึ่งผมยังไม่ได้นะครับผม XD ก็เลยต้องทำ
แค่หาถังน้ำมัน
แล้วไฟไหม้บ้านได้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังกูยังไม่ได้
อ๋อเฮาไฟอ๋อไม่ที่มึงยังไม่ได้เพราะว่านั่นบอก
นั่นแหละ มึงตาย
มึงตายหาเพราะ ไฟไหม้บ้านพอดี
ตาย ตาย
เอาล่ะจากตรงนี้ผมก็ไปหาถังน้ำมันแล้วก็ไฟแช็กหรือว่าไม้ขีดไฟหรือเหี้ยอะไรสักอย่างที่มันจุดไฟได้นั่นแหละ ซึ่งก็เดินหาไปทั่วครับผมก็จะหาเจออยู่ตามลิ้นชักบ้างอะไรบ้างซึ่งเกมเวเนี่ยเปิดลิ้นชักโคตรยากเลยจริง คือลิ้นชักมึงจะเปิดยากไปไหนก็จะเปิดได้แต่ละอันแต่ละอันคือมันเปิดปกติแหละแต่ว่ามันจะเปิดอันข้างล่างสุดไม่ได้หรือว่าบางครั้งบางที hitbox มันเปิดไม่โดนเนี่ยเห็นไหมเห็นนะเนี่ยผมจะเปิดข้างล่างเนี่ยมันเปิดไม่ได้เนี่ยจะเปิดข้างบนเปิดไม่ได้จะเปิดข้างล่างมันเปิดไม่ได้แม่งเนี่ยมันเปิดข้างล่างไม่ได้แต่อย่างน้อยก็เจอไฟแช็กผมแล้วก็ทำการจุดไฟ
ไอ้เหี้ยมัน
จะไปเจอไฟแช็ก
จุดไฟ จุดไฟ
บ้านไฟไหม้
เรียบร้อยเดินหนีติครับรอยเหี้ยอะไรล่ะเดินระเบิดอีก
แล้วหมา
โอ้ ยระเบิดแล้ว
เอาแหละพอเราจุดไฟแล้วทำให้บ้านไฟไหม้ไปได้แล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือรอไอ้เหี้ยทำไมกูต้องรอด้วยไอ้สัส กูไม่เข้าใจเกมนี้ทำไมทำไฟไหม้แล้วทำไมมันไม่จบเลยมันทำไมต้องรอ ซึ่งระหว่างรอเราก็ไม่มีอะไรทำเราเลยไปเล่นโทรศัพท์นะครับ <laughs> ซึ่งในโทรศัพท์เนี่ยมันจะมีเบอร์อยู่ใต้ลิ้นชักตอนที่เราเกิดใช่ไหมในห้องที่เราเกิดถ้าเราไปโทรเนี่ยมันจะเป็นการโทรหาผีเว้ยซึ่งไอ้จังเนี่ยมันก็กำลังเล่นตู้โทรศัพท์มันก็โทรสั่งพิซซ่าบ้างโทรบาบาบาเฮียอะไรไม่รู้เนี่ย11 12เนี่ยสั่งพิซซ่าเฮียแม่งปัญญาอ่อนอะไรมันไม่รู้ ซึ่งไอ้จังเนี่ยมันก็ไปเผลอแบบมันไม่ได้เผลอหรอกมันตั้งใจมันแบบลองโทรดูแบบมันจะโทรไปหาใครสรุปก็คือแม่งผีมาไอ้เฮียโคตรเฮียเลยสัตว์
อะไรอะไรเกิดเหี้ยขึ้น
ผ่านแล้วเหี้ย
มาโอ้เบคอน
นู่น
โอ้โอ้บิลลี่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 
นี่โอ้หยุดได
บิลลี่
รีบ้
เอาตายหมดเลยเหรอ
อ้าวบิลลี่ ending
โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นอีกตาหนึ่งนะครับผมตานี้เราจะทำฉากจบยาพิษนะครับผมซึ่งวิธีทำก็คือการเอายาพิษเนี่ยมาใส่เนื้อนะครับผมก็คือเนื้อที่มันจะอยู่ในห้องครัวนั่นแหละยาพิษก็ไปหาเอาน่าจะอยู่ในโรงรถนั่นแหละ เอายาพิษเนี่ยไปใส่เนื้อแล้วเอาเนื้อไปใส่จานอาหารหมาเนี่ยหน้าประตู หลังจากนั้นก็รอซึ่งวิธีทำเนี่ยก็คือต้องปิดประตูแล้วก็ต้องปิดไฟแล้วก็ต้องซ่อนนะครับผมสิ่งที่เราทำอยู่คือมันปิดนะครับผมเราเปิดประตูแล้วเราก็เปิดไฟจนไอ้จังแม่งทนไม่ไหวจนแบบ รอนานเกินนะทนไม่ไหวโทรไอ้จังเลยโทรหาตำรวจแม่งเลยเฮีย
เอาสายด่วนประเทศไทยแม่งเลยเหี้ย191อย่างเงี้ย
เฮ้ยเอาเลยสายด่วนประเทศไทย191
จากชั้นหน้าจอดิ
โทรติดไหมวะ
เปิดโทรไม่ติดวะโอ้โอ้ตายแน่ตายแน่เหี้ย
ตายเฮียอะไรยาพิษอาจจะทำอะไรมันไม่ได้
แค่มึงต้องไปอยู่จุดสูงสุดของตึกไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละ
โอ้ โอเคช่างแม่ง night แรกแล้วไอ้เหี้ย night แรกแม่งผ่าน ending แม่งผ่านสักทีไอ้สัตว์มา night สองแม่งเลย loading เหี้ยอะไรโอ้ยเห็นแขนตัวเองด้วย
โอเคนะครับผมเราเปลี่ยนมาเล่น night 2นะครับผมซึ่ง night แรก ending เยอะเกินแต่ night 2เนี่ยมันมี ending เดียวนะครับผมซึ่งแม่งยากเกินเกมก็กระจอกแถม night 2ก็เห็นแขนตัวเองอีกไอ้เหี้ยเกมแม่งกากจัดอะแต่ก็อย่างน้อยก็ <laughs> อย่างน้อยก็ดีนิดนึงอะนิดเดียวไอ้เหี้ย
สีมันแดงว่าจะทันไอ้เหี้ยนี่คือเจ๊ก
โอ้ยสีแดงเต็มจอเลยแจ็คเต็มจอโรงงานเหี้ยอะไรเนี่ยโรงงานผลิตแจ็ค
<laughs> เจ๊กโอ้นี่เห็นไหมหน้าเจ๊ก
เอ้ยนี่มันแจ็คจะเลย Let's get dark we อ่านไม่ทัน we need to preserve the look out for a way in เออ
เอ้ยหนุ่มเจ๊กเปล่า
เอ้ยหนุ่มเจ๊กเปล่าเจ๊กเต็มเลยไอ้เหี้ยเดียว
เจ๊กเปล่าเจ๊กเจ๊กไอ้เหี้ยนี่ก็เจ๊ก
ไอ้สัตว์ เชี่ยแมวถือไฟฉายไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยเจ๊กตอนนั้นน่ะเฮ้ยเหี้ยอย่ารีบเด้อเฮ้ยโอ้ยยังมันเรียนเรื่องกันเหี้ย
เอ้ยเหี้ยกู
มาแล้ว
ไร
เห็นแขนตัวเองโว้ยเหี้ยเห็นแขนตัวเอง
เจ๊ก ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเจ๊ก
เอ๊ะ
โอเคนะผมพอเราเข้าไปในโรงงานกากๆนี่ได้เนี่ย เราก็แค่ต้องหาพลังงานให้กับมันคือเปิดไฟนั่นแหละไอ้เหี้ยเปิดไฟเสร็จก็ค่อยขึ้นไปทีละชั้นทีละชั้นคือโรงงานเนี้ยมันมีหลายชั้นใช่ไหมซึ่งไอ้เกมเหี้ยเนี่ยมันกากมากเลยนะเว้ยเดี๋ยวคุณไปดูนะเดี๋ยวคุณไปดูเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะไปดูเลย
มาหาแบตเตอรี่
We need
เราต้องการ เราต้องการพลังงาน
พลังงาน
เออตอนนี้เครื่องปั่นไฟมันเสียมันขึ้นสนิม ตอนนี้มึงต้องหาวิธีงัดมันออกเพราะฉะนั้นมันต้องใช้ crowbar
แน่นอนว่าเราต้อง โอเค crowbar อยู่ไหนวะ crowbar นี่ไง crowbar เจอแล้ว อี
เราตามรู้เจอ crowbar งัดเลย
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 ชอบแชะชอบแชะชัวชัวแชะชัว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  เสียงโคตรดีเลย
โอ้ หาแบตเตอรี่หกก้อนเออเราต้องการแบตเตอรี่เพื่อเปิด
โอ้แบตเตอรี่
พลังงานโรงงาน
โอเคงั้นตัดแม่ง
เรียบร้อยเอาละพี่ซิด
อ๋อไฟเปิดแล้วโว้
ไฟเปิดแล้วไฟเปิดแล้วบันไดเลื่อนลงมาแล้ว
โอเคนะผมนี่ก็คือฉากที่ผมอยากให้ดูเกี่ยวกับเกมกากๆเวนิวคือถ้าไฟเปิดเสร็จอะบันไดมันจะเลื่อนลงมาใช่ไหมแล้วถ้าเราปีนไม่ทันอ่ะ เราจะตาย เออ คือบางคนอวตารตัวสูงๆเกินไปอะไรอย่างผมเนี่ยอวตารตัวสูงมากเลยนะแบบแล้วมันปีนแบบมันปีนไม่ได้อะไอ้เหี้ยดูอะปีนแล้วมันแบบมันติดอะไรไม่รู้อะแล้วมันก็ร่วงอะจนเวลามันหมดแล้วผมก็ตายโง่อะ แบบตายเลยอะคือแบบแล้วมันมีชีวิตเดียวด้วยไง
เออ
แล้วก็ตายเลยเหรออะไรวะ
เออใช่ถ้ามึงขึ้นบันไดไม่ทันก็แตกไอ้เหี้ยแล้วก็
เอาเกมกากไอ้เหี้ย
<laughs> ขึ้นบันไดไม่ทันมึงก็แตกไอ้เหี้ยกำลังจะเอากล่องไปมัดเลย
เว้ย ไอ้เหี้ยดูไอ้จังเลยโอ้ยจอคุณภาพ ดูไอ้จังไม่ได้
นี่เหี้ยนี่
เฮ้ยจัง
โดดเลย
มึงปิด
พอผมตายไปผมก็ต้องดูการแชร์หน้าจอของไอ้จังแล้วผมก็ดูไอ้จังโดดไปโดดมาไปนะครับ แต่ละคน ซึ่งไอ้นี่ด่านนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาให้ทำอะไรน่าจะให้ยกกล่องไปเรื่อยแหละเออยกกล่องแล้วเอาไปวางไว้รวมๆกันเพื่อที่จะปีนขึ้นไปข้างบนหรอมั้งผมก็ไม่รู้เออ ไปดูเอาแล้วกันนะ อ๋อเรียงกล่องเสร็จประตูจะเปิดเหรอหรือว่าไงอ๋อใช่ใช่ประตูเปิดแล้วก็ทำส้นตีนอะไรต่อปีนบันไดมั้ง
เออเหี้ยตัวเหี้ยวะนั่นน่ะ
อ๋อ
ตัวเอ็กโพชั่นโอ้อ้าว
ไม่เห็น เอา
กูอีกแล้ว
ใช่ครับผมเห็นไม่ผิดครับไอ้จังแค่เดินออกหน้าต่าง มันก็ตายครับไอ้เหี้ยก็ แค่เดินออกหน้าต่างมันก็ตายได้นะไอ้สัตว์เกมมันจะกากอะไรขนาดนั้นวะแบบตายแบบตายโง่ๆตายไม่ฟื้นไม่มีเหี้ยอะไรขึ้นมาด้วย แล้วพี่อุ่นต้อง Solo Leveling อ่ะ ไอ้เหี้ย แม่งอย่างเหี้ยเลยแค่เดินออกหน้าต่างเองอ่ะตาย ไอ้เหี้ยเกมกากที่แบบอย่าไปหาเล่นนะครับคนดู
โอเคทีนี้เวลาก็ใกล้จบ แล้ว โอ้อยู่
สามสองหนึ่ง ตู
โอเคขึ้นไปเลยโว้
ม โอ้
อันนี้อะไรเนี่ยหน้าต่างพังอะไรอยู่เยอะอยู่เยอะเฮ้ยออกไม่ได้ด้วยโว้ ปากกลัวไอ้เหี้ย
มากู
ตื่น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 โอเค
มากลัวทีนี้มึงก็ขึ้นไปด้านบน
อย่างที่เห็นครับผมแม่งต้อง obby ขึ้นไปข้างบนแล้วจากที่ดูนะไอ้เหี้ยพี่อุ่นแม่ง obby โคตรกากไอ้สัสไม่เคยเห็นใคร obby กากขนาดนี้มาก่อนเลย คือมันร่วงแล้วร่วงอีกร่วงแล้วร่วงอีกไม่เคยได้ขึ้นสักทีซึ่ง obby นี้เราต้องกระโดดไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะไปถึงท่อนะผมท่อโง่ๆอะแล้วเราก็ต้องไปตีมันจนกว่าจะครบ360รอบอะเออ
อี360 ครั้งไง
กดอีก กดอีกกดไปรู้ด้วยเป็นกูกูกดเร็วกว่านี้ด้วยเนี่ย
เออของกูใช้สองนิ้ว
เร็ว กด
ก็
กดที่ถึง
เออรวม รวมว่า
เร็วไอ้เหี้ยเอ้ยเรียบร้อยเสร็จแล้ว แล้วไงต่อวะ
เออก็ปีนท่อ
ไหนอะท่อไหน
ท่อมันร่วงท่อมันร่วงท่อมันร่วงแล้วก็ปีนท่อ
ท่อนี่ อ๋อนี่ไงแล้วก็ขึ้นมาบนนี้แล้วก็ใส่เชือก
แล้วก็ปีนเชือก
แล้วก็ล่วงไปตายเลย
ปีนใส่เชือกแล้วมึงก็ล่วงเชือก
ปีนมันได้
เอ้ยปีนบันได ปีนบันได ผิดทาง ทางนู่น
เออ
ผีมาด้านหลังด้านหลังผีมาแล้ว
โอ้ยตัวเหี้ยเลยนะ น่ากลัวมากเลยมันมา
เอ้ยนี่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 ผิดทางผิดทางไปแล้วไปแล้ว
ทางนู้นแหละเดินไปเร็วไปเร็วมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ววิ่งวิ่งวิ่งมาเร็วมาเร็ว
วิ่ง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 ช้าแล้วช้า
มาเร็วมาเร็ววิ่งช้าดอกวิ่งช้าจังวะไอ้เหี้ยวิ่งช้ามากเลยโอ้
ช้าแล้ว โอ้หนืดหนืดโอ้
โอ้หนืดโอ้ยไอ้เหี้ยคนแก่มีไรเอ้ยหนืดโอ้ย
หนืดหนืด
เอ้ย
หนืด หนืด
ทำไมมันหนืดจังเลย
อย่าไม่รู้
เออเรียบร้อย ending
คุณล็อกอาชีพเลย
ดาวเดอะไรเซนเรียบร้อยนีมีงือสอง
หนีอีสอง
โอเคนะผมคลิปของเราก็ได้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูนะผมขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณจริงๆครับผมวันนี้มี fan art ด้วยนะครับจริงๆเขาวาดมานานแล้วแหละแต่เราเพิ่งมาลงก็ขอโทษด้วยนะครับผมที่นานๆทีเพิ่งมาลงครับผมขอบคุณที่วาดมานะผมขอบคุณมากครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมโอ้ยก็ผมมันหล่อครับ